ไปบอกมันด้วยนะ ให้มันมารีบมอบตัวซะ ถ้ามันยังขัดขืนการจับกุม จับตายแน่ พี่ผ่านมาแถวนี้พอดี เห็นว่าเที่ยงแล้ว พี่ก็เลยซื้อซูชิมาฝาก ดีไหมคะ
ของพี่ฉัตรเทพ
แล้วลิสาว่าเป็นของใครล่ะคะ หรือว่าลิสายังติดต่อไปมาหาสู่กับพ่อครัวซูชินั่นอยู่
เปล่าค่ะ
ยังไงคะ
ถ้าพี่ฉัตรเทพจะมาจับผิด ลิสาขอตัวก่อนดีกว่านะคะ
เดี๋ยวก่อนค่ะลิสา ไปบอกมันด้วยนะ ให้มันมารีบมอบตัวซะ ถ้ามันยังขัดขืนการจับกุม จับตายแน่ ผมไม่เคยเจอใครที่รู้ทันผมขนาดนี้มาก่อน เหมือนเขารู้ล่วงหน้าเสมอว่าผมคิดจะทำอะไร
เขาจะดักจับแก เขาก็ต้องไปที่ผู้หญิงคนนั้น อาจเป็นความบังเอิญก็ได้
ไม่ใช่ครับลุงเคียว ไม่ใช่ความบังเอิญแน่ๆ
ทำไมแกแน่ใจ
เพราะว่าผมก็รู้สึกได้เหมือนกัน ว่าเขาอยู่ที่นั่น ถ้าไม่อย่างนั้น ผมคงไม่รอดแน่ๆ มันน่าแปลกนะครับลุงเคียว เขาหน้าตาเหมือนผม คิดเหมือนผม จนบางครั้ง ผมรู้สึกว่าผมกับเขา เหมือนเป็นคนคนเดียวกัน
นี่แหละคือคนอย่างฉัน นี่แหละที่ฉันเป็นไป ชีวิตนี้มีจุดหมายที่ไม่ให้ใคร มาขวางนี่แหละคือคนอย่างฉันทำอย่างที่ฉันต้องทำและต้องการร้ายหรือดีช่างมัน จะเป็นอย่างฉัน